ซึ่ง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  เตอ โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะใครมาดูเนี่ย ซีกไอชีเกลือชีตอบพูดกับซีซาซีอ๋อ แต่ว่าเธอหาอะไรหรอ เอ๊ะฉันจะว่วงแล่อยู่แล้ว คนจะนอน โอ้โหดังเป๊บ นี่ ใครเสียงดัง เอ้ยเธอก็เหมือนกัน เอ้ย เอ้ยเอ้ยฮะ โอ้โห แต่ว่า ดัง ดังโคตร มากดังโคตรมากเลยอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะมีใคร มาบ้านเรา นะ เราดูหน้าต่าง แล้ว ดูก่อน ทำอะไรนะ โอ้ยเรื่องมาแบบนี้เลยอะโอ้ยทำให้โทรศัพท์เราพังหมดเลยหน้าเรายุย โอ้ยเก็บโทรศัพท์กันต่อ ดูกันต่อโอ้ยเธอดูไปหลายวันแล้วเนี่ย แต่ฉันไปกินน้ำ นะ ได้ เฮ้ย อ่านหนังสือดีกว่า ฮะอ๋อปี อ๋อ มันคือต้นไม้ มันคือต้นไม้ เฮ้ย มาทั้งทันทีคงก็ไม่อีกไม่นาน โอเค โอ้ย น่าเบื่อ น่าเบื่อจัง เอ้ยฉันจะลุกขึ้นไหมนะเอ้ยลุกขึ้นไหมนะมันได้ไหมเนี่ยฉันบอกกี่ครั้ง คนจะนอน โอเค เขาก็ดีแล้ว อี เอ๊ะ เปิดแอร์ไหม โอ้ย เธอดูอะไรนะ ฮะ ต้อง อ่าฮะ ไม่มีใครอยู่ แต่ว่าเราอยู่คนเดียวเหรอเนี่ยน่าขนลุกจะมีผีไหมนะ จึ๊ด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 นี่นายเจอน้ำแล้วเอ๊ะใครอ่ะ ใครนะ รีบกินน้ำ รีบกินน้ำ รีบกินน้ำดีกว่า เอ๊ะ ไม่อยู่มองเลย เอ้ย อะไรของเธอเนี่ย อะไรเนี่ย ให้มันเงียบซะ โอเค ใครเนี่ย ฉันบอกกี่ครั้งให้เธอผูกปัก ฉันจะ ต่อย อุ้ยฉันจะต่อย หน้าเธอแล้ว เอ๊ะ ชิงชิงชิงอ้า ตือ ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครนั่นน่ะฮีโร่บายหรือเปล่า ฮะ ฮะฮีโร่บาย ฮีโร่บาย ใครเนี่ยใครมามองหน้าต่าง ไหน ไหนไหนไหน ฉันพูดจริง ไหน เขาไม่มี เพราะ มันไม่มี เธอพูดอะไรเนี่ย แต่ว่าเธอพูดโกหก แต่ว่าฮีโร่บายอ่ะมันอยู่ในเกม Minecraft ใช่ แต่เราฉันไปดูเอง เธอพูดจริง หรือโกหกนะ นอนดีกว่า โอเค ฉันจะไม่เสียงดัง ฉันจะไม่เสียงดังอีกแล้ว โอเค <laughs> เออเอ้ย เฮ้ยนอนก็ตอบไม่ต้องมาสนใจเพื่อนกว่า ฉันไปออกดีกว่า อยู่บ้านนี้ อยู่บ้าน ฉันไม่ว่างนี้ <laughs> จริงด้วย มันมาบ้าน ฮะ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  เห็นไหม มันบอกกี่ครั้ง เฮ้ย เฮ้ย ตึกกี้ พวกเราเล่มหนี พวกเราเล่มหนีแล้ว อา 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 ตืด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  กด subscribe กดกระดิ่งจะไม่พลาดแล้วนะคะ บ๊ายบาย กด EP 2